สวัสดีครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะอยากรู้ว่า Canva ai สร้างยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับ ก็กดติดตามมาเลยนะครับ วิธีการทำนะครับให้ทุกคนนะครับไปที่หน้า Google Site และพิมพ์คำว่า Canva ลงไปนะครับ หลังจาก Canva ลงไปนะครับ จะมีอันแรกนะครับที่เขียนว่า Canva Visual Suite สำหรับทุกคนนะครับ ให้คลิกตรงนี้เลยได้เลยครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเข้าสู่ Canva ทุกคนถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้คือหน้าตาลำดับที่มันแบบยังไม่ได้มีการอัปเกรดนะครับ มีอะไรบ้างมันจะขึ้นว่า Canva Create Uncharted ดูว่ามีอะไรใหม่ วิธีการนะครับอัปเดตนะครับ ทุกคนจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมครับ กดรูปนกหนึ่งที กด เออ แบบนี้ มันก็จะโชว์แบบ pop up หน้าต่างขึ้นมาว่าคุณทำถูกแล้วนะ แต่คุณมาช้าไปหน่อย แสดงว่าเราไม่สามารถอัปเดตได้ เพราะว่าเราทำถูกแล้ว เรากดคีย์ลัดถูกแล้ว แต่เรามาช้าอีกรอบนะครับสำหรับใครที่อยากลองดูนะครับ ก็คือผมจะ refresh นะครับ เนี่ย กด กดตรงนี้นะ ข้างบนนะ แล้วกดทางฝั่งขวา ซ้าย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็คุณทำถูกแล้วนะ แต่คุณมาช้าไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้อีกประมาณสักหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ย ทาง Canva ผู้พัฒนาเขาจะมีการอัปเดต Canva ให้ผู้ใช้หลาย User New เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากใช้งานก็ให้ลองลองเปลี่ยนในรูปแบบของอ่าเป็นส่วนตัว คือแนะนำตอนนี้ให้สมัครอีเมลใหม่แล้วลิงก์กับ Canva หรือหากลุ่มที่เขาสามารถใช้ Canva ai ได้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของ Canva ai ที่เขาอัปเดตแล้วนะครับ ของผมไม่ใช่โปรนะครับ อันนี้คือใช้ได้ใช้ได้แบบอ่าทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมี limit หรือข้อจำกัด วิธีการทำ Canva ai ผมบอกแล้วว่าทำยังไงก็คือไปที่ Canva ai คลิกที่ Canva ai นะครับ ก็พิมพ์ไปว่าต้องการสร้างเกมคณิตศาสตร์อย่างง่าย อย่างง่ายเนี่ย อย่างง่าย ช่วยสร้างให้หน่อย สร้างให้หน่อยเนี่ย สร้างให้หน่อย แล้วเราไปกดคำว่าเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยเนี่ยทุกคน แล้วเราก็กดตรงลูกศรที่ไปทางด้านขวามืออย่างเงี้ยนะครับ กดคำว่าส่งลงไป หลังจากนั้นนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราก็แค่รอให้โค้ดมัน run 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 เราแค่พิมพ์คำว่า prompt ลงไปเช่นบางคนอาจจะต้องการให้ข้อมูลมันมีความรายละเอียดเชิงลึกใช่ไหม ก็ต้องพิมพ์ข้อความให้มันยาวกว่านี้นิดนึงว่าต้องการสร้างเกมนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นเกมคณิตศาสตร์อย่างง่ายนะครับ เวลา สามสิบ วิจับเวลาให้บวกกันได้เท่าไหร่ แล้วก็กดสมมุติเนาะ สมมุติเราคลิกทางด้านขวามือเลยนะว่าห้าบวกสามได้เท่ากับแปดใช่ไหมเราคิดแปดแล้วเราก็เริ่มเกม เริ่มเกมก่อน พอเราได้รูปแบบเกมที่ได้แล้ว เราให้ไปตรงมุมขวาด้านบนที่ที่คำว่าใช้ดีไซน์นะครับ ใช้ในดีไซน์คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราไปตรงคำว่า ไปตรงคำว่าเผยแพร่เว็บไซต์มุมบนขวานะครับ เผยแพร่เว็บไซต์ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเราจะเห็นว่าปรับขนาดบนมือถือตรงนี้ให้คลิกถูกหนึ่งครั้ง ติ๊กถูกเนาะ แล้วก็ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ เราก็ตั้งชื่อเลยว่าจะตั้งชื่ออะไร คลิกตรงดินสอก็ตั้งชื่อ แล้วเราก็กดเผยแพร่ ทุกคนหลังจากที่เราเผยแพร่เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้หน้าตาของ Canva Site ออกมา ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในห้องเรียน สามารถแชร์ให้เพื่อนครูหรือนักเรียนเล่นได้ หรือจะแชร์ผ่านโปรเจคเตอร์ในห้องเรียนแล้วให้นักเรียนเล่นผ่าน iPad ก็ยังสามารถทำได้เลยนะครับ ทุกคนครับ หลังจากที่มันกำลังดีไซน์ใช่ไหม พอมันสร้างเสร็จอ่ะ มันจะขึ้นว่า congratulations แล้วมันก็จะมีลิงก์เกี่ยวกับ Canva นะครับ ซึ่งสามารถคลิกแล้วก็นำไปเผยแพร่ได้นะครับ ตรงส่วนนี้แหละที่เราสามารถนำไปใช้กับนักเรียนได้นะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช้เวลานานมาก อาจจะทำให้การสร้างของเว็บไซต์เนี่ยขรุขระหรือช้านิดหนึ่งนะครับ ก็อย่างไรผมได้เสนอแนวทางไปแล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ